ว่ามันเป็นเลขโดดที่เกิดจาก 2 3 5 มาบวกกัน ทีเนี้ยในส่วนเนี้ยวิธีดูคือขั้นแรกเราตั้งว่าถ้าหลักแรกเป็นเลข 2 ก่อน ถ้าหลักแรกเป็นเลข 2 โอกาสก็อาจจะเกิดเป็น 3 5 หรือ 2 5 3 ได้ และถ้าถัดไปขึ้นต้นด้วย 3 ล่ะ ถ้าขึ้นต้นด้วย 3 ถ้าขึ้นต้นด้วย 3 ก็อาจจะมีโอกาสเกิดเป็น 3 5 2 หรือ 3 2 5 ก็ได้ หรือถ้าขึ้นต้นด้วย 5 ถ้าขึ้นต้นด้วย 5 โอกาสก็จะเป็น 5 2 3 หรือ 5 3 2 ซึ่งเมื่อนำทั้งหมดมาบวกกัน ในส่วนนี้จะมีค่าเท่ากับ 2,220 แต่ในการหาค่าเฉลี่ย การหาค่าเฉลี่ยมาจาก 2,220 หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ในที่นี้มีเลขทั้งหมด 6 ตัว เมื่อหาร 6 แล้วจะมีค่าออกมาได้เท่ากับ 370 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 370 ค่ะ